สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำเคลื่อนไหวกรอบแคบเนื่องจากเป็นวันหยุดคริสต์มาสนะคะทำให้ขาดปัจจัยชี้นำแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเบาบางทีเดียว วันพฤหัสราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ สงครามรัสเซีย-ยูเครน มีความทวีความรุนแรงขึ้นนะคะเพราะว่ารัสเซียมีการโจมตียูเครน เพื่อทำลายระบบพลังงานของยูเครน นะคะก็ทำให้ระบบไฟฟ้าของยูเครนดับหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำวันศุกร์ก็ปรับตัวลง ปิดตลาดวันศุกร์ 2,621 ดอลลาร์ลดลง 11 ดอลลาร์ค่ะทั้งสัปดาห์ราคาทองคำเปลี่ยนแปลงลดลงแค่1ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำเนี่ยนะคะมาจากเงินดอลลาร์ที่ แข็งค่าขึ้นเป็นสัปดาห์ที่4นะคะบอนด์ยิลด์สหรัฐอายุ10ปีก็ปรับตัวทำจุดสูงสุดเลยนับตั้งแต่ วันที่2พฤษภาคมนะคะ ก็เป็นผลจากการที่ตลาดเริ่มประเมินแล้วนะคะทรัมป์ 2.0 เนี่ย เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือสงครามการค้านะคะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น นะคะเฟดจำเป็นต้องชะลอการลดดอกเบี้ยนะคะซึ่งล่าสุดตลาดก็มีมุมมองว่าปีหน้าเฟดจะลดดอกเบี้ยเพียง1ครั้งแล้วก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าด้วยค่ะ ทางด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออกมา 4.88 ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวก็จะมีวันหยุดแล้วนะคะเราจะขึ้นปีใหม่แล้ว สถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะติดตามข่าวว่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีข่าวเพิ่มเติมก็คงไม่ได้มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ ส่วนสหรัฐเองนะคะสัปดาห์ นี้จะเปิดเผยข้อมูล เศรษฐกิจ ก็ถือว่าหลายตัวทีเดียวนะคะแต่ว่าถามว่าที่ให้ความสำคัญน่าจะเป็น ดัชนีภาคการผลิตแล้วก็จะมีผู้ขอรับการว่างงานก็ต้องติดตามทุกวันผ่านอยู่แล้วนะคะ แนวโน้มราคาทองคำในช่วง ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายของปีนี้ก็อาจจะเคลื่อนไหว Sideways นะคะแนวรับ 2,610 ดอลลาร์ 2,600 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,630 ดอลลาร์และ 2,640 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมขายออกวันเสาร์ 42,350 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ แนวรับ 42,250 บาท และ 42,150 บาท แนวต้าน 42,450 บาท และ 42,550 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ ก็ยัง แนะนำว่าน่าจะทยอยสะสมได้ ถ้าราคาทองคำปรับตัวลงมาใกล้ๆ 2,600 ถึง 2,610 ดอลลาร์ นะคะ ก็ยังมีความเชื่อยังมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน นะคะ คือปกติเดือนมกราคมก็เป็นเดือนดีหนึ่งของทองคำนะคะ ทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นโดดเด่นนะคะ แต่ว่าแต่ละปีก็จะปรับตัวขึ้น อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็10ปีย้อนหลังถ้าเป็นทองสปอตก็ขึ้นประมาณสัก 3% ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทองแท่งเนี่ย10ปีย้อนหลังก็ขึ้นประมาณ 1.5% สำหรับ Gold Future แนะนำฝั่งซื้อนะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,610 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,600 ดอลลาร์ถ้วนค่ะ Gold Online Future ซื้อ 2,640 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,630 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาท ก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ 7 สตางค์อยู่ประมาณ 34 บาท 4 สตางค์นะคะ แนวโน้มน่าจะแกว่งตัวกรอบแคบนะคะ ระวังนิดนึงว่าก็เงินบาทก็ยังมีโอกาสอ่อนค่าลงถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แนวรับ 33 บาท 80 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 20 สตางค์ค่ะ สำหรับ USD Future Trading ตามกรอบ 33 บาท 75 สตางค์ถึง 34 บาท 15 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะ ขอให้มีความสุขเฉลิมฉลองกับครอบครัวในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่อย่างมีความสุขด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ